สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่คิมก็จะมาอยู่กับน้องเดียน่านะคะ วันนี้เดียน่าก็จะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามาเรียน Work and Study ที่ดูไบแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ ไปค่ะ เริ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเดียนานะคะ นางสาวชนิการพนมรัตน์ค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนค่ะ ตอนนี้ได้มาเรียนที่ดูไบกับพี่ครีมนะคะที่ ES Dubai เป็นคอร์สเจ็ดเดือนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเรียนจาก beginner เลย ใช่ แล้วก็หลังจากที่เรียนได้ประมาณแค่ สองถึงสาม เดือน ตอนนี้ก็ทำงานแล้วนะคะ
ใช่ตอนแรกเราเป็นยังไงบ้างเล่าให้พี่คิมฟังหน่อยว่า ตอนที่หนูสมัครงานหนูสมัครงานของอะไรนะคะ
หนูสมัครงานของโรงแรมค่ะ เป็นโรงแรมเครือห้าดาวที่หนึ่งแล้วก็ถือเครือสี่ดาวที่หนึ่งแต่ว่าได้ของเครือสี่ดาว ใช่
โอเคชื่อโรงแรมอะไร
โรงแรมเรดิสันอ่าดูไบดัมเมกฮิลค่ะ
อ๋อตรงนั้นก็เป็นโซนที่เพิ่งเปิดเนาะ
ใช่เพิ่งเปิดใหม่เพิ่งเปิดได้ประมาณหนึ่งปีเลย
ใช่ แล้วน้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่จะไปสมัคร
ก็มีการเหมือนติวกับพี่ครีมค่ะพี่ครีมเขาจะมี list ไลน์ว่าควรจะสัมภาษณ์ไปแนวทางไหนที่จะเข้าตากับผู้สัมภาษณ์หรือว่าเข้าตากับกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เยอะเลยคือส่วนตัวของเดียก็มีประสบการณ์จากการสัมภาษณ์งานที่ไทยมาแล้วแต่ว่ามันเป็นภาษาไทยไงมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะค่ะอย่างเงี้ยพี่ครีมเขาก็เหมือนสอนเลยว่าแบบภาษาอังกฤษต้องพูดประมาณไหนถึงจะสามารถทำให้เขาดูแบบถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าแบบสอนเยอะเลย <laughs> จริงๆประสบการณ์จากพี่ครีมค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพี่อยากถามว่าตอนที่บรรยากาศการเรียนภาษาอังกฤษที่ดูไบมันต่างกับการที่เรียนภาษาอังกฤษที่ไทยเยอะไหมคะ
ต่างเยอะมากค่ะเพราะว่าที่เรียนที่ดูไบอะคือทุกคนเขาพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยนะคะก็คือทั้งอาจารย์ทั้งเพื่อนร่วมคลาสอะไรเงี้ยเขาพูดภาษาอังกฤษกันหมดเลยเหมือนสภาพแวดล้อมของเราก็เป็นภาษาอังกฤษทำให้เราเหมือนมีการพูดหรือว่าการพัฒนาการพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าที่ไทยที่ไทยอ่ะเหมือนเราจะพูดภาษาอังกฤษแค่ในห้องเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเราออกจากห้องเรียนไปอะค่ะเราก็ได้ยินหรือว่าพูดคุยกับเพื่อนเป็นภาษาไทยแล้วมันเหมือนไม่ได้ใช้ในชีวิตจริงแต่ว่าที่ดูไบเหมือนเราใช้ใช้ตลอดแค่เดินออกไปซื้อของอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ภาษาอังกฤษแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเคมาก
และตอนทำงานที่โรงแรมอะค่ะหนูทำงานกับคนสัญชาติอะไรบ้างคะ
ๆโอ้เยอะมากค่ะทั้งแอฟริกันอ่ายูกันดาศรีลังกาฝั่ง ยู เค ยู เค ยู เอส ก็มีอะคือคือเป็น mix culture เลยสามารถเรียนรู้ได้เยอะคือเหมือนเรามาที่เนี่ยเราได้เรียนรู้สำเนียงของของที่ไม่ใช่ native อะทำให้เราสามารถไปฟัง native speaker พูดเราได้ดีเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
และอีกเรื่องหนึ่งพี่อยากรู้เรื่องของกะทำงานมันเหมือนที่ไทยไหมอะกี่วันยังไง
กะที่ไทยกะทำงานใช่ไหมคือเราจะทำสายโรงแรมอย่างเดียวที่ทำอะคือหกวันต่อสัปดาห์แล้วก็หยุดหนึ่งวันค่ะก็จะมีกะเช้ากับกะเย็นก็แล้วแต่ว่าตารางแต่ละอาทิตย์เขาจะให้เราทำยังไงเหมือนมันเปลี่ยนไปทุกอาทิตย์ค่ะ อืมใช่
ก็คือปกติแล้วตอนนี้หนูทำหกวันต่อ week
ใช่ค่ะของวันต่อ week
กี่ชั่วโมง
ประมาณสิบสิบชั่วโมงแต่ว่าเหมือนเบรกไปหนึ่งชั่วโมงก็เป็นเก้าชั่วโมงทำเก้าเบรกหนึ่งชั่วโมงประมาณ
อ๋อทำเก้าเบรกหนึ่งก็ก็อันนี้ไม่แย่
ใช่
แล้วอันนี้ตอนนั้นที่เขาบอกว่าเขาจะจ่ายตังค์หนูเขาจ่ายตามตังค์เป็นชั่วโมงหรือรายเดือน
รายเดือนค่ะ
รายเดือนเนาะโอเค
ใช่
แล้วสวัสดิการพวกที่พัก laundry
ทุกอย่างเลยมี cafeteria อาหารกลางวันคืออาหารให้สามมื้อที่พักรถรับส่งคือมีให้ทุกอย่างพวก ประกันสุขภาพวีซ่าวีซ่าสำคัญด้วยเขาออกวีซ่า work permit ให้จากโรงแรมที่โรงเรียนทำอะค่ะเขาอ่าทำวีซ่าสามปีให้แต่ว่า contract สัญญาเขาแค่สองปีก็คือถ้าเราแบบ contract สัญญาเขาครบเราสามารถออกแล้วก็ไปใช้ชีวิตในดูไบแบบไม่ผิดกฎหมายได้เพราะมันมีอีกสัญญาอีกปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็คุ้มก็คุ้มจริง
ใช่ แต่ประสบการณ์สำคัญสุดเนาะ
ๆใช่ประสบการณ์สำคัญสุดเลย
ใช่ค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้ฝากถึงน้องๆที่สนใจอยากที่จะมาเรียน Work and Study ที่ดูไบค่ะ
สำหรับใครที่สนใจอยากมาเรียนภาษาอังกฤษนะคะ Work and Study in Dubai กับพี่ครีมเดียแนะนำมากเลยเพราะว่าได้ของแบบไม่ใช่ได้ของที่เรียกว่า ได้มีอะไรได้มากกว่าคนอื่นได้ไปเที่ยวได้ อ่าการสัมภาษณ์หรือว่าอะไรการสอนต่างๆจากพี่ครีมประสบการณ์จากพี่ครีมที่เขามีแล้วส่งต่อถึงเราถือว่าดีมากๆเลยถ้าใครสนใจก็แนะนำ flywithcream นะคะ
ขอบคุณค่ะ เย้
เร็วจนแบบบางทีแบบ เคยเคยขัดกันครั้งหนึ่งนั่งแท็กซี่อยู่แล้วเหมือนเขาหงุดหงิดเขาแทบจะลงไปต่อยกับคนเลยข้างๆนี่แบบ ใจเย็นๆใจเย็นๆฉันอยู่บนรถใจเย็นๆน่ากลัวมากจริงๆแต่แต่ว่า
หนูเคยเจอรถบัสด้วย
แต่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นแท็กซี่
จะตีกันแล้ว
รถบัส